ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่โครงการเดอะมาเช่ทองหล่อค่ะ เพราะวันนี้เราจะขอพาทุกคนมาลองกินหมาล่าฟู่ว่างค่ะ ที่เป็นทั้ง hot pot แล้วก็เป็นทั้ง tea house
มันใสมากจริงๆ เขาแล่นเก่งนะเนี่ยทุกมัดกล้ามเนื้อของเขาได้ใช้กำลังในการว่ายน้ำมาอย่างดี มันก็เลยกรอบแบบกรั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 บ ดู เขาหน้าอันนี้เกินไปเข้าปากแล้วมันแบบไม่มีกล้ามเนื้อนี่จ้ะเป็นวัวที่ขี้เกียจมาก นอนทั้งวัน วันออกกำลังกายบ้างก็ดีนะเธอ นี่คือฉันหรือเปล่า ทุกคน ฉันไม่คิดว่าหนังผิวปูจะเบอร์นี้ มันแบบฟออีนอฟินกันอะ
สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาละค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่โครงการเดอะมาเช่ทองหล่อค่ะ เพราะวันนี้เราจะขอพาทุกคนมาลองกินหมาล่าฟู่ว่างค่ะ ที่เป็นทั้ง hot pot แล้วก็เป็นทั้ง tea house ที่มาลองกินเพราะยังไงแหละเพราะว่านางมี tea house รู้สึกว่าโอ๊ยน่าจะถูกจริต แล้วก็ hot pot ของเขานะคะ จุดเด่นคือเขาใช้อาหารทะเลสดสดแบบว่ายน้ำอยู่ในตู้ต้องขอมาลองหน่อยน่าจะดี เพราะว่าแอบเล็ง lobster ไว้ว่าแบบน้องว่ายน้ำอยู่ไปค่ะเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
ตอนที่ร้านชวนฉันก็แบบโอเคได้ค่ะเขาส่งเป็นเซตเซตเดียวอะก็ไม่คิดว่ามันจะเบอร์นี้พอมาถึงถามน้องที่ร้านน้องที่ร้านบอกว่าอ๋อเขาเลือกกับตัวที่เป็น signature มาให้ลองครับฉะนั้นวันนี้ค่ะทุกคนค่ะทุกคนจะได้ดูการรีวิวเมนู signature ของร้านฟูวังนะคะว่ามีเมนูไหนอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างเผื่อคนมาสั่งตามจะได้สั่งถูกค่ะฉันตกใจมากฉันไม่คิดว่ามันจะเบอร์นี้แต่ก่อนจะกินนะคะเรามาเล่าเรื่องร้านฟูหวังกันก่อนค่ะคือร้านฟูหวังเนี่ยเขาตั้งใจทำให้เป็นหมาล่าเกรดพรีเมียมค่ะฉะนั้นจะเห็นเลยว่าอาหารทะเลคือว่ายในตู้จ้ะมีหอยงวงช้างมี lobster แต่ว่าเมื่อกี้ถามน้องแล้วเมนูที่คนมาสั่งเยอะคือ lobster วันนี้เราก็จะได้กินค่ะนอกจากนั้นนะคะตรงทางเข้าอ่ะตรงงานตกแต่งต่างๆนานาเขาบอกตั้งใจให้เป็นพระราชวังจริงท้องพระโรงพระราชวังเขาบอกว่านี่คือตั้งใจให้มันมีความแบบเป็นพระราชวังสมัยใหม่เข้ามาก็รู้สึกว่าแบบสะบัดชุดเดินอ่ะซึ่งตัวเมนูนะคะทางร้านบอกว่าทางร้านรวบรวมสุดยอดฮอตฮิตประจำโลกณปัจจุบันนี้มาใส่ค่ะอย่างเช่นตอนนี้ใช่ไหมคะโลกเราฮิตตัวหม้อเดี่ยวที่นี่ก็มีหม้อเดี่ยวจ้ะแล้ว1หม้อเดี่ยวใส่น้ำได้2อย่างฉันกับพี่ต่อสั่งมาคนละ2ละฉะนั้นเราจะได้กินน้ำ4รสค่ะนอกจากนั้นนะคะทางด้านพวกเนื้อสัตว์มีวัว F1 A4 มีที่ร้านนี้ค่ะสิ่งนี้กำลังฮิตมากที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็ปักกิ่งค่ะแต่ว่าที่ฮ่องกงมาเก๊าเขาฮิตอีกอย่างหนึ่งคือที่ฮ่องกงมาเก๊าเขาจะฮิตเป็นพวกอาหารทะเลเช่น lobster ปลิงทะเลหอยงวงช้างที่นี่คือเลยเอาของฮ่องกงมาเก๊ามาใส่ด้วยค่ะฉะนั้นที่นี่คือศูนย์รวมความฮอตฮิตของโลกหมาล่าในปัจจุบันนะมาสั้นเพราะตอนแรกใช่ป่ะก็คิดว่า lobster สดแน่ๆแหละเพราะเห็นว่ายน้ำอยู่แต่อีพี่ต่อบอกว่าแก่ ปูเราก็มีการสังเวยสดขึ้นมา ก็เลยคิดว่ามันก็ต้องสดมากแหละเดี๋ยวขอลองชิมสิว่ามันรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูค่ะ และของกินเล่นจานแรกที่อยากลองคือหมั่นโถค่ะ เพราะว่าตอนเขามามันร้อนมากแม่ แล้วตอนนี้มันจะเย็นละ มาเร็ว ฉันชอบที่ว่ามันแก๊กๆให้ทุกคนอย่าง ได้ยินไหมคะ กรอบเบอร์นั้น แล้วจิ้มนมข้น <laughs> กินแล้วนะคะ โม่กรอบนอกนุ่มในที่แท้ layer ความกรอบก็คือหนาประมาณ1เซนฉะนั้นมันจะมีความกรอบบนล่างและอย่างละแบบ 0.5 กำลังพอดี ชอบ มันกรอบแบบให้มันรู้สึกว่ากรอบไม่นึงแบบกรอบได้ยินไหม อร่อย จานต่อไปกุ้งลายเสือห่อฟองเต้าหู้ ปกติเป็นคนชอบเมนูนี้ แต่ว่าไม่ค่อยได้กินตัวที่เป็นกุ้งลายเสือก็ต้องขอลองสักหน่อยแน่ ไม่ได้คาดหวังมันจะดีขนาดนี้กุ้งข้างในเป็นตัวเลย แล้วพอกินแล้วมันก็แบบมันมีความเด้งตรงชิ้นกุ้งอะเนื้อกุ้งหวานหวานเป็นรสชาติเป็นหวานเค็มดีมากนี่ขนาดไม่จิ้มซอสเลยนะชอบมากรู้สึกว่าพอดีแล้วอร่อย ด้วยความที่เป็นหม้อเดี่ยวเนาะสั่งได้2น้ำของบิ๊มบิ๊มสั่งเป็นหมาล่าเนื้อวัวแล้วก็เห็ดพี่ต่อสั่งเป็นมะพร้าวกับไก่คอลลาเจนซึ่งตัวหมาล่าเนี่ยเราก่อนมี3ระดับมีเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากซึ่งบิ๊มสั่งเผ็ดกลางค่ะซึ่งทั้งหมดนะคะทำมาจากไขมันวัวเดี๋ยวขอมาลองชิมซิว่าหอมขนาดไหน ซึ่งขอเริ่มแรกด้วย lobster ค่ะ lobster เป็น lobster 7สีเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยพี่ต่อบอกว่าแล่สดเพราะฉันไม่ได้เข้าไป <laughs> แต่ว่าฟุบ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 สดเลยแล้วก็ตัวดังนั้นตัวเนื้อเขาเนี่ยก็เลยกินแบบซาชิมิก็ได้หรือว่าต้มก็ได้ค่ะขอกินหน่อย มันใสมากจริงๆเขาแล่เก่งนะเนี่ย มาขอจิ้ม กินละค่ะ คาดหวังมันจะหวานกว่านี้เนื้อน้องไม่หวานแต่จุดเด่นน้องคือกรอบทุกมัดกล้ามเนื้อของเขาได้ใช้กำลังในการว่ายน้ำมาอย่างดีมันก็เลยกรอบแบบกรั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 บรู้เลยว่าทำเป็นสุกอะตรงชั้นมัดกล้ามเนื้อมันต้องชัดมากเส้นกล้ามเนื้อกรอบอร่อยพอกินกับโชยุก็จะพอดีค่ะเป็นเค็มตัดหวานน้อยๆหนูจะลองใส่อันนี้เพิ่มได้ไหมวาซาบิ ทุกคนใส่วาซาบิน้อยหน่อยเมื่อกี้มันเยอะเกินไปน้ำตาลื้นเลยไม่ได้เร็วได้แล้วจากวาซาบิเลยกลบทุกอย่างหมดใส่นิดเดียวพอแต่ใดคือเนื้อปังจริงเดี๋ยวจะลองต้ม ขอลองชิมซุปหม่าล่าที่อย่างที่รู้กันจริงๆมันสดไม่ได้ทุกคนแต่ร้านนี้เขาบอกถ้าเกิดเป็นตัวที่เป็นแต่ตัวที่เป็นไขมันพืชของร้านเนี้ยจริงๆเขาบอกสดได้แต่ฉันสั่งวัวมาแอบชิมเฉยๆอ่ะชิมค่ะ เค็ม แล้วก็หอมวัว อุ้ยซุปดีกลิ่นวัวหอมแต่ไม่ได้แบบเลเวล10ทุกคนเป็นเลเวลแบบเราว่า 5-6 หอมแบบเราว่าเขาเน้นแบบแนวละมุนละมุนมากกว่ามาราดีแต่ว่าเอากุ้งมังกรใส่ไปอาจจะโหดไปหน่อยแต่ลองมากุ้งมังกรของแม่ ลวกไปเพียงแค่3วินาที ชมตัวเองว่าเก่งมาก3วิกำลังดีทุกคน กุ้งมันยังสุกแบบพอดีอะแล้วก็พอมันเติมความเค็มของหม่าล่าใช่ไหมความหวานเนื้อกุ้งมันติ๊บขึ้นมานิดนึงแล้วก็กล้ามเนื้อมันกรอบกำลังดีตอนแรก imagine มันต้องกรอบกว่านี้แต่พอรู้ว่าพอบิ๊มแบบต้มแป๊บเดียวอะมันมีความกรุบแบบกรุบกรุบแบบพอดีนิดนึงแล้วก็เค็มจากหม่าล่าขึ้นมาแล้วก็หอมพริกเหมือนเป็นกุ้งผัดพริกนิดนึงอะอร่อยอันนี้อร่อย เด ระหว่างกินข้าวขอแอบซดชาร้อนตัวนี้เป็นหลงจิงค่ะเขาบอกหลงจิงก็คือในชาทุกตัวของที่ร้านหลงจิงจะฝาดน้อยสุดกินง่าย อุ๊ย ไม่ฝาดเลยแต่ดันกินหลังกุ้งเพราะกินหลังกุ้งความหวานมันแอบขึ้นนิดนึงอ่ะก็เลยตกใจอยู่โอ้โมรสชาติหลงจิงก็หอม แต่เราว่ากินง่ายมากถ้าใครไม่ชอบชาเข้มมากตัวนี้แนะนำค่ะแต่ต่อไปจะลองกิน ขอชิมน้ำซุปเห็ด เห็ดเป็นแนวแบบเห็ดหอมอ่อนๆแล้วก็รสชาติเป็นเค็มหวานน้ำไม่มวลหน่อยๆค่ะ ต่อไปขอชิมไก่คอลลาเจน หอมไก่ เป็นแนวซุปออกครีมหน่อยๆแล้วก็มันกว่าตัวเห็ดอ่ะ แต่มันไม่รู้เพราะมีคอลลาเจนหรือเปล่าจะมีกลิ่นแบบ something ขึ้นมานอกจากไก่อ่ะก็ยังไม่สเปคมากชอบหมาล่าสุดตอนเนี้ยมา น้ำคิดต่อสั่งมะพร้าว มะพร้าวคือหวาน หวานแบบหวานน้ำมะพร้าวเลยของจริงกลิ่นมะพร้าวคือฟุ้งหมดเลยแล้วแบบชัดอ่ะอันนี้คือน้ำมะพร้าวกรอกใส่เข้าไปแน่นอนเพราะมันแบบมันมะพร้าวอย่างเงี้ยมะพร้าวตะโกนตอนนี้สี่หม้อยังชอบหม่าล่าค่ะแต่ทุกคนพูดไม่ได้ตอนชิมกับตอนทำจริงๆมันก็รสชาติจะต่างกันไปเพราะเวลาใส่เนื้อสัตว์แล้วมันก็จะมีความนัวมากขึ้นอันนี้แค่ชิมเบิงแน่ก่อนจะกินเนื้อเรามาอธิบายน้ำจิ้มก่อนร้านนี้นะคะเขามีน้ำจิ้ม original อยู่3ตัว1คือถั่วงาถั่วงาคือเป็นถั่วแบบ paste ถั่วตักข้นๆใส่เข้าไปแล้วก็ตัวซีอิ๊วไต้หวันก็จะเป็นซีอิ๊วเนาะแล้วก็มีตัวหนึ่งเป็นน้ำมันงาค่ะก็เลยได้มาชิม3สูตรเลยขอชิมที่ร้านให้ดูอันนี้คือถั่วงา ทุกคนเห็นความข้นใช่ปะกินแล้วนะ วิถั่วงาอร่อยมีความขนมหน่อยๆมันมีความ paste ถั่วที่ข้นคลักๆแต่ออกเค็มแล้วก็มันนัวแล้วก็ออกจะหวานๆแบบอูมามิอ่อนๆแล้วก็เผ็ดคนนี้อร่อยกำลังคิดอยู่ว่าจะจิ้มน้องคู่กับอะไรดี ต่อมาซีอิ๊วค่ะมา ทีนี้ข้างล่างมีผงก็เลยต้องคนผงก่อน ซีอิ๊วออกเค็มหวานเปรี้ยว3รสค่ะ หอมซีอิ๊วหอมพริกต่อมาน้ำมันงา ชอบน้ำมันงา น้ำมันงาคือหอมน้ำมันงาแล้วก็ถั่วข้างในก็จะมีก็ใส่ถั่วป่นมันจะกรุบกรุบกรุบแล้วก็ออกเค็มนัว น้ำมันงาหอมอร่อยค่ะต่อไปเริ่มเนื้อได้ ตัวหมูเนาะเขามี3ตัวคือสันคอคุโรโบตะแล้วก็ไอเบเรโก ขอเริ่มจากไอเบเรโก ไอเบเรโก้ทำมาแบบนานนิดนึงขอไม่จิ้มอะไรเลยเพราะว่าหม่าล่าเค็มอยู่แล้วอะ ไม่ต้องจิ้มจริงหมาล่าคือพอดีมากกลิ่นไอเบเรโก้ชัดมากเลยอะพอกินคู่กับหมาล่ามันมีความกลิ่นแบบเป็นหมูที่ complex เพราะอาจจะเพราะว่าหนูถูกผสมผสานคู่กับวัวหน่อยไหม <laughs> ก็เลยกลายเป็นหมูที่ complex ขึ้นมาดีมีความแบบหมูเหมือนหมักๆหน่อยๆแล้วก็มีความแบบจากหมาล่าเค็มจากหมาล่าอร่อยเหมือนหมูต้มเค็มอะแม่ แล้วก็เผ็ดพริกหอมดีค่ะจุดเด่นไอเบริโก้คือมันต้องนุ่มเนาะมันนุ่มจริงๆแม้จะคัดหนามันก็นุ่มนุ่มและเด้งเพราะว่าปกติถ้าเกิดหนานิดนึงมันอาจจะกระด้างหรือแข็งไม่น้องไอเบริโก้มีอะไรเลยค่ะเด้งเลยต่อมาขอกินคอ จิ้มกับน้ำจิ้ม น้องงาแล้วกัน สันคอธรรมดาก็นุ่ม คือเขาทุกอันเดี๋ยวบิ๊มรู้สึกเขาหั่นหนานิดนึงสไลด์หนาแต่ว่าในความสไลด์หนานั้นอ่ะมันทำให้หมูนุ่มขึ้นอร่อยต่อมาจะลองชิมเยอะแบบเมนูเยอะมากทุกคนอาจจะ ในอยู่ในคลิปไม่หมดนะตัวไหนชอบมากๆจะใส่เข้าไปค่ะ นี่คือโคโรบุตะซึ่งพี่ต่อบอกว่าร้านนี้ตอนพี่ต่อไปถ่ายข้างในอ่ะเขาหั่นสดหมดเลยอ่ะทุกคนไม่ได้มาเป็นแผงอ่ะคือมาเป็นก้อนแล้วก็สไลด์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 อย่างนี้เลยคือพี่ต่อบอกพรีเมียมจริงในด้านวัตถุดิบ ซึ่งน้องคุโรบุตะจะได้ชนกับไอปาริโกเพราะว่าน้ำเดียวกัน มากคุโรบุตะจะออกนุ่มมันเด้ง เราว่าถ้าเรียงลำดับนะสันคอมันน้อยสุดแต่ไม่แห้งเลยแม้แต่นิดเดียวนะบอกก่อนเพราะสันคอเนาะแล้วก็ ตัวคุโรบุตะจะออกมันกว่าสันคอหน่อยแล้วก็มีความมี layer ความนุ่มของมันและความเด้งของเนื้อไอปาริโกคือเป็นเนื้อที่นุ่มเด้งที่สุดจริงๆแล้วก็หนาอร่อยทั้ง3ตัวดีหมดค่ะลองเลือกกินดูสำหรับสายหมูนะคะต่อมาสายเนื้อค่ะขอ shuffle ไปเนื้อค่ะ เนื้อตอนนี้มี2ตัวทั้ง2ตัวเป็น A4 หมดแต่เป็น A4 ที่ลายสวยมากทางน้องบอกว่าตัวคาโกชิมะเนื้อแน่นมิยาสกิเนื้อนุ่ม ดูเท่าหน้า เลือกน้ำไม่ถูกเลยอ่ะเพื่อความเท่าเทียมหมาล่า อันตกใจจริง บ้าไปเลยอะไรในปากไม่ได้อะไรในมืออะไรในท้องหนูนี่แหละอันนี้เกินไป เข้าปากแล้วมันแบบไม่มีกล้ามเนื้อนี่จ้ะเป็นวัวที่ขี้เกียจมากนอนทั้งวันที่เขาบอกเนื้อนุ่มคือนุ่มจริงพอเข้าปากแล้วมันแบบปุ๊บหายเลยแบบวันออกกำลังกายพังก็ดีนะเธอนี่คือฉันหรือเปล่า เท่าหน้าแผ่นที่2เพื่อความเท่าเทียมค่ะทุกคนลงไปในหมาล่า สูสีมากๆค่ะสูสีเรื่องของขี้เกียจอะค่ะเป็นน้องวัวที่ผิวหอมกลิ่นวัวชัดกว่าหอมวัวถามว่าเนื้อแน่นกว่าไหมอะมีกล้ามเนื้อแม้เธอจะไม่ใช้ออกกำลังกายแต่ว่าก็ยังมีกล้ามเนื้อนึกออกไหมคือมันเข้าปากแล้วมันยังรู้สึกถึงว่าความเป็นเนื้อในปากเนี่ยสกิคือมัน splash อาจจะเป็นคำแน่นที่น้องบอกคือมันมีกล้ามเนื้อที่จะสัมผัสได้แหละแล้วมันก็แบบกินแล้วมันก็นุ่มลิ้นหอมค่ะทุกคนแต่พี่น้องเขาก็ซิบบอกว่าคุณพี่ครับตัวน้องเมียสกิที่คุณพี่บอกเป็นหมวกขี้เกียจน้องคือได้รับรางวัลอันดับหนึ่งเป็นเวลากว่า15ปีใช่ไหมไม่น่าเพราะน้องขี้เกียจจะได้รางวัลแน่นอนน้องมีความนุ่มแบบไม่ใช่ texture แบบบัวปกติ texture ความรับรางวัลนี้มันแบบมันเข้าแล้วมันแบบปึ๊บตกใจอย่างนี้ดีกว่ามีความแบบพี่ต่อกินมันตกโอ้ฉันกินฉันก็โอ้อย่างเงี้ยต้องมาลอง ทุกคนคะนี่คือเซตลูกชิ้นค่ะมี3ตัวหมูเป็นหมูผสมกระดูกอ่อนกุ้งเป็นกุ้งแล้วก็เป็นปลาหมึกค่ะ
กุ้งเป็นกุ้ง
กุ้งเป็นกุ้งที่เลงคือพอพูดคำว่ากระดูกอ่อนก็คือตาโตแบบ ตายละลงไปเลย น้องต้องอยู่ในหม้อ ต่อไปน้องกุ้ง น้องกุ้งลงหม้อเห็ดแล้วกัน ปลาหมึกก็ลงหม้อเห็ดแล้วกัน ขอเริ่มจากลูกชิ้นหมูค่ะหมูแบบมีกระดูกอ่อนป๊าด ให้ดูลูกชิ้นเป็นเค็มหวานเด้งแน่นกระดูกอ่อนไม่รู้สึกเบอร์นั้นอะ แต่รู้สึกถึงความเด้งแน่นเลยชัดแล้วก็หอมเห็ดค่ะเนี่ยอ๋อแต่ละกระดูกอ่อนจะแบบผู้ดีอะแม่ไม่ได้กระดูกอ่อนแบบอ๋อกระดูกที่ชอบอะอันนี้ผู้ดีแบบกรึบกรึบนะก็ร้านเขาเป็นวังอะเนาะก็เข้าใจได้ ขอชิมกุ้งค่ะ อ่ะกุ้งปังสุด เพราะฉันไม่แอบหรือเปล่าไม่รู้แต่ฉันรู้สึกว่ากุ้งที่นี่คือกรอบเด้ง กุ้งของทะเลสดเปล่ากุ้งก็เลยออกมาดีชอบมากกุ้งมันเค็มหวานอ่อนๆรสชาติก็ถูกจริตใช่ไหมเพราะมันเป็นเค็มนำก็เลยชอบค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้ม จิ้มกับน้ำจิ้มซีอิ๊วก็จะหอมขึ้นมานิดนึงค่ะ เขาบอกว่าแกะของเขาขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มและมันน้อย น้องแกะลงไปทำหม้อพี่ พูดเรื่องความชากันก่อนลืมพูดเลยตัวหม่าล่าไม่ค่อยชานะแต่จริงๆมันมีชามากได้อีก แต่อีนี่สั่งกลางๆเพราะว่ากินชามากไม่เก่งใครอยากชามากไปลองชามากค่ะเพราะว่าเวลากินชามากลิ้นมัน <laughs> จะงงๆบิมเองจะงง น้องแกะคือแกะตะโกนนะ กลิ่นแกะแบบ แกะแม่ แกะดีมาก แกะคือหั่นมาหนา แต่ว่าความหนานะคือนุ่ม เนื้อนุ่มมากอยู่แล้วแหละ แล้วก็ตรงมันอะเห็นอย่างนี้ใช่ป่ะ ตอนแรกคิดว่ามันจะแบบมันจะโอเวอร์ไปหน่อยอะไรเงี้ยพอต้มมาแล้วไม่อย่างนั้นทุกคน ต้มมาแล้วพอกินเข้าไปมันพอดีมากๆ มันแบบไม่ได้เลี่ยนจนเกินไป เพราะหลังๆอะยอมรับเลยว่ากินมันน้อยลงเด้อ แต่อันเนี้ยคือพอดีแล้วก็นุ่มหอมแกะ แต่พอเคี้ยวกลิ่นแกะไม่ได้แรงหรอก แต่พอกลืนลงไปแล้วกลิ่นมันค่อยๆขึ้นอะไรคือเราว่าอร่อย แล้วยิ่งพอน้องคมไปคู่กับน้ำซุปหม่าล่าวัวก็คือเป็นที่กลายเป็นแกะวัวอร่อยนะ ฉันชอบซุปหม่าล่าเขามากจริงๆ ฉันรู้สึกว่าแบบซุปหม่าล่าเขามันมีความเค็มอะไรที่มันพอดีอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องจิ้มอ่ะ ต้มอะไรไปก็อร่อยอ่ะ แล้วก็ในซุปหม่าล่าเขาค่ะมันจะมีคล้ายๆสมุนไพรที่มันแบบพอกินแล้วมันจะดังแก๊ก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 อยู่ในฟันอย่างเงี้ย ไม่รู้เคี้ยวเสร็จแล้วมันก็เลยหอมเพิ่มให้เนื้อสัตว์หอมขึ้น อร่อยดี ขอลองเป่าฮือค่ะ เป่าฮือต้องน้ำเห็ดแล้วกัน น้องปู อันนี้ก้ามปูขอลงไปที่ไก่ค่ะ เป่าฮือค่ะ เป่าฮือขอจิ้มกับน้ำจิ้มนี้แล้วกัน น้ำมันงาก็ได้ เนื้อเป็นนุ่มเด้งกรอบอ่อนๆตรงแบบผิวข้างนอก อร่อยให้ได้นะ ดีปูอยู่ไหน ทุกคนแม่ดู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  ทุกคน ฉันไม่คิดว่าหนังผิวปูจะเบอร์นี้ มันแบบ คือปกติเวลาปูหรือว่าของทะเลบางชนิดตาย มันจะโพรก เข้าใจคำว่าโพรกไหมคือเหมือนเนื้อมันฟีบลงค่ะ พอเนื้อมันฟีบลงเนี่ย เขาจะรู้เลยว่าเขย่าอ่ะ เขย่าปูเวลาตายแล้วถึงข้างนอกมันจะดัง คือเนื้อมันฟีบลงแล้วมันก็จะแบบหลุดออกจากเปลือก แต่อันนี้ตอนแกะคือรู้เลยว่าไม่โพรก เนื้อมันตึงแบบฟรึบอ่ะ ฉันก็เลยแบบถามพี่ต่อ พี่ต่อปูเป็นเหรอ พี่ต่อบอกว่าเป็นกว่านี้ไม่ได้ คือมีแค่น้ำเย็นที่ฆ่าเขาแล้วก็อยู่กับเราเลย เนื้อแบบย้อมอ่ะ เห็นแล้วรู้เลยว่าสดจริง เจี๊ยบ เจี๊ยบเข้าใจไหม ไม่ใช่เจี๊ยบเล่นยางกับฉันนะ เจี๊ยบคือเนื้อหวานเจี๊ยบ บ้าบอมาก โอ้โห แบบ โอ้ เธอหวานเจี๊ยบอะเบอร์นั้นอะทุกคนเห็นเล่มปูไหม กล้ามมันขนาดนี้ แน่นมากเลยอะ ไม่ได้ฟิน ฟออีนอฟินขนาด คนฟออินฟินกับกุ้งกับปูอยู่ก็เลยมาดูบาร์น้ำจิ้มแล้วก็แบบมีซีฟู้ดจริงด้วย มานี่ เห็นไหม แต่เรามันสายแซ่บเราต้องเติมมะนาวเข้าไป และซีฟู้ดของเราก็ต้องคู่กับน้องปูเท่านั้นมา น้ำจิ้มแซ่บ หอมพริกเค็มเปรี้ยวหวานอร่อย ถูกต้องแต่จริงพอจิ้มกับซีฟู้ดอะความหวานเนื้อปูก็หายไปหน่อยนะเมื่อกี้กินปูเล่นๆหวานเจี๊ยบเลยอะ อันนี้มันค่อยๆหวานหลังจากน้ำจิ้มหมดแต่เนื้อคือหวานชัดมากอร่อยมาก คนนี้ตอนแรกเป็นอะไรฉันถามเขาเขาบอกว่ามันคือเกี๊ยวไข่แผ่นออกมาจากไข่ข้างในเป็นไส้หมู texture เหมือนไข่จะบอกว่า texture เป็นไข่เจียวแผ่นบางๆที่ผิวเรียบเนียนข้างในก็เป็นลูกชิ้นหมูแน่นๆมีว่าตัวเดียวกันเนียนๆหอมพริกไทยแค่นั้นเลยแล้วว่าเหมาะสำหรับใครที่ไม่ชอบแป้งเกี๊ยวไหมแต่ชอบที่มันเป็นโปรตีนไข่ที่แบบมีความมันหน่อยตัวนี้ก็เหมาะ อร่อย ของหวานค่ะมีกรานิต้าเมลอนแล้วก็องุ่นค่ะ เย็นอร่อยหอมเมลอนแล้วก็มีความเป็นนมหน่อยๆแต่ก็สดชื่นจากความแบบ fresh ของเมลอนอ่ะ องุ่นหวานกลางค่ะ อร่อยดีกินเล่นได้เราว่าเอาไว้ล้างปากหลังกินหมาล่าดีคือมันก็ไม่ได้ fresh มากๆแต่มันก็ไม่ได้นมมากๆเกินไปอ่ะมันครึ่งๆกำลังดีอร่อยแต่ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวกินเสร็จขอไป take away ร้านชาข้างหน้าแล้วค่อยกลับบ้านกันค่ะทุกคนค่ะรอแป๊บ เมื่อกี้ใช่ไหมคะกินฮอตพอตกันไปแล้วต่อไปจะขอกินชาคือในร้านนะได้ชิม2ตัวได้ชิมหลงจิ่งกับต้าหงเผาแบบชาร้อนใสๆก็จะรู้สึกว่าหลงจิ่งอ่ะมันมีความกินง่ายจริงๆแหละคือไม่ค่อยมีความฝาดเลยแต่ว่าทิ้งนานๆก็จะมีความเปรี้ยวชาปลายๆแหละแต่ต้าหงเผาแล้วว่ามัน earthy แต่ว่าก็มีความฝาดชานิดนึงหอมดีเป็นชาแพงแหละที่นี่เขาบอกกิโลเขาได้มากิโลกรัมละ 3,000 บาททุกคนแต่เขาเอามาทำชานมไข่มุกด้วยฉันก็เลยแบบขอชานมไข่มุก1แก้วค่ะ take away แล้วก็มีมะลิครีมชีสที่อยากลองกินชีสของเจ้านี้เดี๋ยวลองชิมดูค่ะโอ้ น่ารักพี่ตา ชาววังไหมสีนะชาววังถูกต้องติ๊กถูก ขอบคุณค่ะสวยค่ะ ตัวนี้เป็นมะลิชีส อันนี้หวาน75แต่75สำหรับบิ๊มมันหวานปกติแหละไม่ได้หวานมากมะลิหอมค่ะยังไม่โดนชีสแต่ขอชีสหน่อย ครีมชีสร้านนี้นะคะจะเป็นมันแล้วก็เค็มชัดซึ่งพอเค็มชัดมันก็ตัดตัวชาที่หวานได้ดีนั่นแหละแล้วก็ครีมชีสเขาจะมีกลิ่นนมหน่อยๆก็อร่อยดีแต่ว่าตอนนี้จะขอลองกินชานมต้าหงเผาค่ะ ต่อมาชานมต้าหงเผาค่ะกับไข่มุกทองคำ การจับคู่สีของเขามันแบบ ตรงคอนเซ็ปต์ค่ะเขียวทอง ตัวนี้จากหวาน25มาหวานน้อยจริง25ถูกต้อง25ที่ถูกเงี้ยแต่ตัวชานมอ่ะไม่แน่ใจพอเขาชงแบบชงชาทีละแก้วหรือเปล่าเพราะปกติเวลาชงเนาะเอาชาไปใส่น้ำร้อนก่อนค่อยมาใส่นมอันเนี้ยรสชาติมันก็จะมีความใสจริงๆอ่ะสำหรับคนที่กินชานมแบบมันนิดนึงก็จะแบบเอ๊ะอันนี้ใส่ไปนิดนึงแต่ว่าถามว่ากินง่ายไหมกินโคตรง่ายเพราะมันไม่ได้แบบมันมากเกินไป ก็คือเหมาะสำหรับคนที่ชอบไม่มันมากค่ะแล้วก็ที่นี่นะคะสามารถเลือกนมได้เป็นมีนมโอ๊ตด้วยใครไม่กินนมก็เปลี่ยนเป็นนมโอ๊ตได้จ้า ให้ดูสีน่ารักไหมเขียวแดงค่ะแล้วก็ทองตัวนี้เป็นชาฟักค่ะอีกตัวหนึ่งที่บิ๊กกับพี่ต่อชอบซึ่งตัวนี้ตอนแรกขอรสหวานแล้วก็ทางร้านบอกว่าถ้าฟักรสหวานไม่ได้ซึ่งจริงๆหลายที่ก็เป็นอย่างนี้แล้วรสหวานไม่ได้เพราะว่าเขาต้องเอาฟักไปต้มกับน้ำตาลจริงๆเพื่อทำชาตัวนี้ไงเข้าใจได้ โอ้ แล้วก็หวานเลยหวานก็ปกตินิดหนึ่งอะแต่ว่าหอมฟักค่ะหอมน้ำตาลที่ต้มตัวนี้ก็สดชื่นแต่ว่าหวานอะ
สรุปก็คือชอบน้องแบบชาร้อนในร้านมากกว่ารู้สึกว่ามันรสชาติชามันชัดมันหอมมาแหละอาจจะเป็นรสชาติคนแก่ไงชอบค่ะแต่ถ้าใครชอบแบบถือเดินกินมาเทคเวข้างนอกได้เหมือนกันค่ะตัวนี้ก็คือสดชื่นรับบรรยากาศร้อนๆเดือนเมษาได้ดีค่ะยังไงก็ฝากร้านฟู่หวังที่โครงการเดอะมาเช่ทองหล่อไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะทุกคนคะซึ่งเปิดตั้งแต่ 11:30 นถึงตี 5ย้ำถึงตี 5เหมาะกับชาวทองหล่อมากๆจบผับจบอะไรมาต่อได้ถึงตี 5ค่ะรับประกันความสดแท้แน่นอนแล้วก็มีห้อง VIP ด้วยห้อง VIP คือต้องกินยอดประมาณ 7,000 ก็จองเข้ามาได้เขาบอกว่าในห้องคือเก็บเสียง มีเพลงเปิดของตัวเองได้เลยไม่ต้องอิงเพลงข้างนอกเงี้ยยังไงก็ฝากน้องๆไว้ในอ้อมใจนะคะอร่อยจริงๆค่ะตอนนี้ต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ฉันเมาเรื่อง playlist ใช่ไหมร้านนี้ playlist เพลงก็คือติดซีรีส์หมดเลยรู้เลยว่าคนจัด playlist คือติดซีรีส์เหมือนฉันเพราะว่าฟังแล้วพี่ต่อเพลงนี้มันก็ใช่เพลงนี้มันก็ใช่เราดูซีรีส์เรื่องเดียวกันค่ะ